เรียนรู้พยัญชนะภาษาอังกฤษ A ถึง Z จัดทำโดยครูน้อย A Ant มด B Bird นก C Cat แมว D Dog สุนัข E Elephant ช้าง F Fish ปลา G Goat แพะ H Hen แม่ไก่ I Ice cream J Jam K King พระราชา L Lion สิงโต M Monkey ลิง N Nurse นางพยาบาล O Owl นกฮูก P Pig หมู Q Queen ราชินี R Rainbow สายรุ้ง S Snake งู T Tiger เสือ U Umbrella ร่ม V Violin W Whale วาฬ X X-ray Y Yacht Z Zebra ม้าลาย เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ คุณครูน้อยฝากกดไลค์ กดแชร์ให้คุณครูน้อยด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ